เฮาสิไปตะลุยสารคามกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนและกับแฟนๆหมอลำเด้อครับ เป็นจังได๋แน่ครับ มื้อนี้วันพฤหัสบดี พี่น้องพ้อสิ่งที่ดีๆแน่บ่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้แม็กกี้สิพาพี่น้องไปหาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นอ้อมสารคามครับ ช่วงนี้ไปไสมาไสก็สิพ้อน้ำขังน้ำท่วมจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับหน้าฝนสารคามก็คิดยากอยู่ดอกครับ น้ำท่วมเร็วแต่ว่าก็ลงเร็วอยู่ครับ ก่อนสิไปหั้นมานี่ ก่อนสิไปหน้ามาหลัง แม็กขออนุญาตแวะกินข้าวก่อนกันแล้วกันเด้อครับ สำหรับร้านนี้ก็สิเป็นร้านประจำ แม็กก็สิมากินซุมื้อเด้อครับ ร้านอาหารเจอิ่มบุญครับ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปหาเลาะกันต่อเด้อครับ มื้อนี้ครีมทาหน้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักผ้าหมดพอดีครับ ก็เลยแวะมาร้านนี้เลยครับ ถือว่าเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในสารคามครับ มีของให้เลือกหลายอันหลายแนว มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ได้ของครบแล้วก็สิไปตะลอนกันต่อครับ แม็กก็หมดไปประมาณ 300 กว่าบาทนี่แหละครับ ถนนเส้นนี้เอิ้นว่าถนนริมคลองสมถวิล พี่น้องก็สิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เวลาที่น้องๆกำลังเลิกเรียน รถอาจจะติดแหน่จักหน่อยเด้อครับ ส่วนหม่องนี้ผู้ใดมาฮอดกลางเมืองสารคามต้องเห็นครับ นั่นคือหอนาฬิกาครับ ส่วนหม่องนี้ซิกเนเจอร์ของสารคามครับ หน่อไม้ฝรั่งพ่นน้ำนั่นเองครับ ผู้ใดอยากเห็นก็มาเบิ่งเด้อครับ หน้า บขส. แถวเสริมไทยเก่าเด้อครับ มีสี่หน่อใหญ่ๆแบบจุกๆเลยครับผม ขี่รถไปขี่รถมารู้สึกว่าหิว ขอแวะกินสลัดจักถ้วยก่อนเด้อครับ ระหว่างที่กำลังนั่งกินสลัดก็มาแวะสั่งต้มเนื้อไปให้หมาปีศาจอยู่บ้านครับ ต้มเนื้อร้านนี้เป็นเมนูโปรดของเด็กน้อยเลยก็ว่าได้ครับ เอาไปให้บาดใดก็หมดบาดนั้นครับ คนกินกินดี คนเฮ็ดก็มีกำลังใจเฮ็ดครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้ด้วยบรรยากาศความน่าฮักของหมาปีศาจทั้งสี่ตัวกันละกันครับ ช่วงกินข้าวก็น่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆเลยครับผม